Audio Jungle.
กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
เกษตรจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ลงพื้นที่ตำบลท่าไม้ ร่วมหาแนวทางการบริหารจัดการน้ำ วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา นายเสรณีอนินบน เกษตรจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วย นายธนวัฒน์ทวมเทศ เกษตรอำเภอชุมแสง และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแสง มีผู้นำในท้องที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมกับเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อรับฟังและหาแนวทางแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำ การแก้ปัญหาผักตบชวา การปลูกพืชหลังจากการปรับปรุงพื้นที่ การก่อสร้างถนน และการทิ้งดินจากการปรับปรุงขุดลอกคลอง หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไม้ พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่ที่ตำบลท่าไม้สำรวจคลองที่จะทำการขุดลอกปรับปรุง โดยมีพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นหัวหน้าทีมในครั้งนี้ด้วย